เอานะครับต่อไปนี้เวลาใช้อ่าฝามาเลยครับ นะ เอามาเลยครับลองตวงเลยครับลองตวงตามจริงเลย
ฝานี่เหรอ อ่ะ เอามาไหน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 อันนี้โอเค
อ่า ครับ จะใช้ฝาหน้าหรือฝาบนก็แล้วแต่นะครับให้ตวงนะครับ
ได้แล้ว โอเค
อ๋อห้ามเท
ใช่ครับ
นี่นะหนึ่งฝานะใส่เลยนะ
โอเคใช่ครับใส่ได้เลยครับทีนี้มาดูน้ำยาผ้านุ่มครับ
อ๋อ คือเวลาเทเราก็เทมานี่แต่เราไม่รู้ฝาหลังไง
ไม่ไม่ต้องสนใจครับอันนั้น
โอเคโอเค
สำคัญคือตัวนี้ครับตัวที่ตวง
ได้ได้ได้หนึ่งฝาเอาผ้ามา
ครับอ่าน้ำยาผ้านุ่ม
เดี๋ยว เราไปพร้อมกันนะหนู
ค่ะ
อ่าได้พร้อมๆกันครับถ่ายคลิปไว้ไม่ต้องตวงครับ
อ๋อใส่นี่เลยนะ
ใส่เลยครับ
คือคือ
แม็ก
คือแค่ขีดเขา
ใช่ครับ
ปกติ
พอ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 
โอ้โหแค่นี้เหรอ
โอเค ครับ ใช่ครับแค่นี้นะครับ
โอ้เราใส่แม็ก
โอ้โห
พอถ้าเกิด
ไปเนาะเราใส่เป็นขีดก็คนนั้นเนี่ยเขาบอกอืม
เมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ยที่เจอก็คืออาการน้ำยาผ้านุ่มมันเจอกับผงซักฟอก
อืมอืม โอเค
อ๋อ
อืม
พอน้ำยาผ้านุ่มมันเจอผงซักฟอกมันจะถูกกดกระด้างมันกลายเป็นปฏิกิริยาก็คือมันจะกลายเป็นแบบนี้
ไปหมดแล้วดูเป็นแผ่นโอเค
โอ้โห
อืม
เข้าใจ
นี่
อืม
แล้วค่ะ
มันจะมาเป็นแบบนี้
อืม
นี่คือน้ำยาปรับผ้านุ่มกับผงซักฟอกมาเจอกัน
อืม อืม
เคมีกับเคมีกดกระด้างเจอกันมันก็เลยกลายเป็นคราบ
อืม
มันเลยไปตันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะใช้น้ำยาหรือว่าผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะฮะให้ตวง
อืม ตวง
ตวงเสร็จแล้วดูยังไงก็คือเมื่อเครื่องเริ่มซักไปสัก เอ่อ พอเครื่องเริ่มซักไปสักห้านาทีสิบนาทีให้เราเปิดไฟส่อง เปิดไฟส่องมีไหมโทรศัพท์เปิดส่องนิดนึง
ส่องในเครื่องเหรอ
ใช่เพราะอันนี้มันมืด
อืม
อ่าฮะ อ่ะ
อ่าส่องเข้าไปส่องเข้าไปในในเลยอ่าส่องไปอีกเข้าไปอีกได้ครับให้ให้เรามองเห็นมันจะมีฟองนะครับคำว่าฟองเยอะไม่ควรเกินครึ่งนี่ก็คือ
ส่องเข้าไปข้างใน อ่าฮะ
อืมอืม
พอแล้ว
อืม
นะครับทีนี้มันจะใช้ได้หมดทั้งทุกยี่ห้อ
อืม
นะครับแต่แท้เราต้องตวง
อืม
ทำไมต้องตวงถ้าเกิดมันเยอะเราจะได้ลดลง
อืมอ๋อ
เราจะได้ลดลงได้ครับนะฮะมีแค่นั้น
แล้วแล้วถ้ากรณีที่ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นผงซักฟอกมันไม่ใช่น้ำอ่ะ
อ่าถ้าเป็นผงนะครับไม่ต้องใส่ในกล่อง ให้เอาช้อนโต๊ะกินข้าวเราเนี่ย
อ่า
หนึ่งช้อนโต๊ะตักใส่ไปในถังเลย
ใส่ลงไปในรวมกับผ้าเลย
ใส่ก่อนผ้าใส่ไปในถัง
ใส่ก่อนผ้าอ๋อ
ใส่ไปก่อนแล้วค่อยเอาผ้าใส่
ค่ะ
นะครับแล้วกรณีแบบผง
ค่ะ
แล้วถ้าเกินไปได้นะครับทุกครั้งที่เราใช้ นะครับ ตัวที่เราต้องควรดูก็คือสองตัวเนี้ยโปรแกรมไหนก็แล้วแต่ทุกโปรแกรมเลยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นหมดอุณหภูมิรอบอะไรพวกนี้มันจะขึ้นให้เราหมดไอ้พวกนี้เวลานี่มันจะชั่งน้ำหนัก
อืม
นะครับ ให้เราดูอุณหภูมิถ้าเป็นไปได้นะครับเขาเรียกเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องแล้วก็ น้ำบางที่มันเป็นตะกันนะครับเวลาเรายิ่งต้มมันยิ่งเป็นตะกันนะครับ
อ๋อ
เราก็ลด ให้มันมาที่โค รอบทั่วไปมาตรฐานเลยนะครับผมเน้นอยู่ไม่เกินแปดร้อย นะครับเน้นเลยไม่เกินแปดร้อยแล้วคำว่า ผ้าเยอะผ้าน้อยนะครับเยอะน้อยแค่ไหนไม่ต้องไปดูตัวกิโลนะครับไม่ต้องไปสนใจให้สนใจว่าเราเราใส่ไปแล้วเราให้เอามือกลับกลับด้านบนได้ นั่นคือเต็มโหลดนะครับนั่นคือเต็มหนึ่งครั้งพวกนี้ซักบ่อยได้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่าซักหนักเกินไปนะครับมอเตอร์ก็จะทำงานหนักกว่าปกติ
คำว่าซักหนักคือผ้าเยอะ
ไม่ให้
แน่น
อ๋อโอเค
นะครับผ้าแน่นผ้าห่มผ้านวมเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงเพราะเครื่องมันแค่สิบกิโล
แล้ว เหรอ
เซลล์บอกซักได้หมด
เหรอ
นะครับนั่นคือเซลล์นั่นคือเซลล์ครับ
ถ้าเราต้องใส่
เครื่องที่จะซักผ้าห่มผ้านวมได้นะครับผมก็จะถามมาโดยมากว่าลูกค้าเขาเรียกว่า อยู่กันซักวันละกี่ครั้ง นะครับถ้าเกิด
ที่นี่จะสามครั้ง
ผ้าห่มผ้านวม
สี่ครั้ง
ไม่ไม่
ผ้าห่มผ้านวมนี่จะประมาณสองอาทิตย์ครั้ง
สองอาทิตย์ครั้งนะฮะก็คือโดยมากผมจะถามถ้าเป็นบ้านกรุงศรีหรือบ้านหลังใหญ่ๆที่ว่าอยู่กันหลายคนผมจะแนะนำให้ซื้อสิบสามกิโลขึ้นไป
อ๋อ
สามโล
ใช่ครับ
บ้านหนูสิบสามโล
โอ้
แต่ว่าต้องเป็นฝาหน้านะสิบสามกิโลไม่ใช่ฝาบนนะ
อ่าสิบสามโลฝา
ฝาหน้าอย่างนี้เนาะ
ต้องเป็นฝาหน้า
ต้องเป็นฝาหน้าอย่างนี้เท่านั้นห้ามเป็นฝาบนฝาบนนั้นเราหารครึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะต้องมีพื้นที่ให้น้ำ
อืม
นะครับไอ้พวกเนี้ย ต้องใช้สิบสามกิโลขึ้นไปนะครับที่จะซักผ้าห่มผ้านวม
เอองั้นเราเปลี่ยนใหม่เนาะเดี๋ยวเราซื้อ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ซักผ้าห่มผ้านวมไปจ้างเขาซักไม่กี่บาท
ก็กรณีถ้าเป็นฝาบนสิบสามโลนี่มันซักผ้านวมใหญ่ได้ไหม
อ่ามันใส่ได้เฉยๆซักได้ไม่ได้การทำงานของเครื่องซักผ้ามันมีหน้าที่อย่างเดียว พาผ้าไปถูกันสังเกตถ้าผ้ามันหมุนกลับตัวได้นั้นโอเคอย่างพวกนี้มันหมุนกลับตัวได้ตลอด แต่ถ้าเป็นฝาบนถ้าแน่นเกินไปมันจะอยู่แค่นี้
อ่าฮะ
มันจะไม่หมุน
อืม อืมอืม
ค่ะ
อ่ามันจะไม่หมุนการทำงานของเครื่องซักผ้ามีหน้าที่เดียวหมุนผ้า
อ๋อใช่
ใบพัดที่อยู่ด้านล่างของเครื่องฝาบนไม่ใช่เครื่องซัก มันมีหน้าที่หมุนน้ำเพื่อเอาน้ำไปหมุนผ้ากลับไปกลับมาเพื่อให้ผ้าถูกันเองทำงานแบบเดียวกันหมดนะครับยิ่งใส่แน่นยิ่งกลับตัวไม่ได้ก็เหมือนเอาผ้าไปแช่น้ำธรรมดา
ก็
สิบสามโลก็ไม่ควรซักผ้านวม
ต้องดูปริมาตรครับอย่าดูจำนวนอย่างที่ผมบอก
อืม
ผมไม่เคยให้ลูกค้าดูเลยจำนวนนะครับ
ที่บ้าน
แต่เวลาเวลาเราจะซักให้ดูว่าความจุมันซักได้อย่างถ้าเกิดเป็นฝาหน้าเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุต่อหนึ่งครั้งเพื่อมีพื้นที่ในการกลับตัวของค่า
ค่ะ
ส่วนเป็นฝาบนผมให้ซักแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใส่ผ้าไปครึ่งหนึ่งตั้งน้ำให้เต็ม กรณีฝาบน
อ่าฮะ
เพราะถ้าเกิดเครื่องมันชั่งเองเนี่ยบางทีมันไปเจอผ้าพวกผ้าใยสังเคราะห์เนี่ยมันจะเบา
อือฮึ
อืม
บางทีมันใส่น้ำไปน้อยพอผ้าโดนซับน้ำพอผ้ามันหนักปุ๊บแทนที่มันจะลอยตัวได้เนื่องจากน้ำมันน้อยมันก็จะกดตัวมันเองลงไปกดอยู่ที่ใบพัด
อ่าฮะ
หนึ่งผ้าพังสองชุดเกียร์พัง
อืมอืม
นะครับ
คือต้องน้ำเยอะกว่าผ้าฝาบน
ใช่ครับฝาบนน้ำต้องให้ผ้าลอยนะครับ
โอเคขอบคุณมากมากเลย
ต้องให้ผ้าลอยตัว
<laughs> เราไม่มีความรู้
นะครับ
ใช่ฝาบน
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราเราตั้งที่สามสิบองศาเนี้ยพอได้ไหมคะ
ผมไม่แนะนำ
เหรอยี่สิบอะ
ไม่แนะนำเลยสักองศา
คุมตลอดเลยโอ้นี่ไม่เคยซัก
แล้วแล้วก็ในกรณีที่เขาทำเครื่องมาเพื่อเพื่อให้อย่างเงี้ยเพื่ออะไรเอ่ย
โชว์เลย
อ่าบ้านเราเคยติดลบองศาไหมครับ
อื
บ้านเราหนาวถึงติดลบไหม
อืม
บ้านเราหนาวถึงแปดองศาไหมบ้านเราหนาวถึงสิบองศาไหมครับ
อืม อ๋ออันนั้น
ผมถามก่อน
มันอันนั้นมันเป็น
เออ
อันนี้เขาไม่ได้ทำมาขายเมืองไทยที่เดียวนี่ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกคนไทยไว้ด้วยเนาะ
โอ้เอ้เราก็คิดว่าถ้าถ้าถ้าร้อนถ้าองศาเยอะมันจะช่วยฆ่าเชื้ออะไรอย่าง
อ่า
เออ
เชื้อ
นี้
เนี่ย
โรคจะตายต้องกี่องศาเอางี้ดีกว่า
โอ้
เราต้องถามว่าเชื้อโรคที่มันจะตายกี่องศา
เออมันก็หลายร้อยอยู่นะคะ
ตาย
มันก็ไม่น่าจะตายที่แปดสิบ
แต่เออ
แล้วแล้วถ้าปั่นพันหนึ่งนี่ได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ว่าอยู่ตามความหนาของผ้าอยู่ที่ตามความหนาของผ้า
เราก็พันหนึ่งเนาะสามสิบองศาแต่ไม่เคยถึงสี่สิบ
ได้หมด ได้ครับแต่ต่อไปถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ต้มจะดีกว่านะครับ
ไม่ต้องเออ
อ๋อ
เพราะตัววัดอุณหภูมิจะเป็นแท่งมันจะถูกเคลือบด้วยคราบหินปูนอุณหภูมิจริงมันอาจจะมากกว่าที่อุณหภูมิที่มันวัดได้
อ๋อ อืม
นะครับแล้วทุกครั้งที่มันต้มน้ำเนี่ยมันจะกินอยู่ประมาณเก้าถึงสิบแอมป์เมื่อเทียบเป็นไฟนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้มน้ำมันจะกินอยู่แค่หนึ่งถึงสองแอมป์ เก้าถึงสิบแอมป์เมื่อ
เราเออเออ
อ่าเก้าถึงสิบแอมป์เทียบเป็นอะไรเทียบเป็นแอร์หมื่นแปดพัน บี ที ยู ถ้าเกิด ไม่ต้มน้ำมันจะกินไฟเท่ากับตู้เย็นประตูเดียว
อ๋อ
อืม
ประหยัดกว่ากันเยอะ
เราก็ว่าเราซักน้ำอุ่นๆหน่อยผ้าจะได้สะอาดเนาะ
น้ำอุ่นจะมีผลครับน้ำอุ่นจะมีผลต่อเมื่อเปื้อนเลือดเปื้อนน้ำมัน
อ๋อโอเค
นะครับ ดังนั้นต้องใช้น้ำอุ่นช่วยนะครับช่วยเขาเรียกช่วยกระจายอะตอมของมันนะครับคราบที่สกปรกโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยนะครับยิ่งโดนโดน โดนน้ำร้อนไปมันก็จะกระจายตัวขึ้น นะครับ